สวัสดีครับ ผมโด่งสาธรนะครับ เป็นนักพูดนักเขียน เป็นวิทยากร ด้านทัศนคติและแรงบันดาลใจ เป็นอาจารย์สอนสมาธิและเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพระเครื่องนะครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ผมมีข้อข้อข้อคิดความรู้ที่จะมาแชร์มาแบ่งปันให้กับทุกท่านแบบชนิดที่ว่า ผมคิดว่าเท่าที่ฟัง YouTube มา ไม่มีใครมาบอกท่านเลยนะฮะ เรื่องของหัวข้อในวันนี้และเดี๋ยวนี้นะฮะแต่ผมโด่งสาธรจะมาบอกท่านนะครับ ข้อคิดนี่คืออะไรครับ หัวข้อในวันนี้คืออะไรครับ หัวข้อในวันนี้คือการเป็นนักสะสมพระเครื่องมือสมัครเล่น แต่สำเร็จแบบมืออาชีพ ดีไหมครับ หัวข้อนี้นะฮะเป็นนักสะสมนะฮะมือสมัครเล่นแต่สำเร็จแบบมืออาชีพ ก่อนหน้านี้มีคล้ายๆกันที่ผมพูดไปอยู่สองตอนนะครับ อันนี้ก็จะแตกต่างไปอีกเล็กน้อยนะฮะเป็นอีกมุมหนึ่งที่ได้ข้อคิดเพิ่มเติมจากเรื่องเดิมนะครับ เรามาฟังกันเลยนะฮะทำยังไงครับ ผมเข้าเรื่องเลยนะฮะจะได้เป็นมือสมัครเล่นนะครับ ที่สำเร็จแบบมืออาชีพนะครับ ผมพูดหัวข้อที่หนึ่งนะครับ หัวข้อที่หนึ่งนะครับ ผมเคยบอกไปแล้วนะครับ ว่าคนที่เป็นนักสะสมแบบมือสมัครเล่นแต่เป็นมืออาชีพที่ประสบความสำเร็จนั้นเนี่ยจะแบ่งเป็นสองประเภท ประเภทแรกคือประเภทเล่นสายเดียวไปเลย เอาดีสายเดียวไปเลย กับประเภทที่สองนะครับ เล่นหลายๆสายหรือคละเคล้ากันไปนะครับ ผมขอฟันธงเลยแล้วกันครับสำหรับมือใหม่ หรือไม่ใหม่เอี่ยมแต่ใหม่แต่เลยใหม่ไปแล้วหน่อยแต่ก็ยังไม่เจ๋งพอเนี่ยนะผมฟันธงไปเลยนะครับ ให้ท่านเล่นเป็นเอาดีเป็นสะสมอย่างเดียวไปเลย สายเดียวไปเลยนะครับ เอาดีเอาเก่งและสะสมสายนี้สายเดียวไปเลย ดีไหมครับนะขอให้เอาดีสายนี้ไปเลยนะครับ อันนี้ฟันธงไปเลยนะ อันที่สองคือนะครับ อันนี้สำคัญมากเลยนะ ข้อที่สองก็คือนะครับ ให้ท่านทำงานสองอาชีพนะครับ ก็คือทุกๆท่านนี่แหละครับที่เป็นมือสมัครเล่น สมมุติว่าท่านทำงานบริษัทอยู่แล้ว กินเงินเดือนเขานะครับ ท่านก็ทำงานบริษัทให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็แบ่งเวลานะแบ่งเวลามาสะสมพระเครื่องตามที่ท่านรักท่านชอบ แต่เล่นเอาดีสายเดียวไปเลยนะ ให้เก่งไปเลยนะค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนะ จากเดือนสองเดือนสามเดือนเป็นปีจากปีเป็นหลายๆปีนะครับ เก็บสายเดียวไปเลยนะ แล้วทำงานสองอาชีพคือมีอาชีพหลักที่กินเงินเดือนนะฮะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือสะสมพระเครื่องไปด้วยนะครับ หรือ หรือนะครับ ท่านอาจจะทำค้าขายธุรกิจส่วนตัวเป็นธุรกิจส่วนตัวนะครับ ไม่ได้เป็นลูกจ้างใครก็ทำอาชีพเดิมไป แต่มาสะสมพระเครื่องเพิ่มขึ้นเติมไปด้วยนะฮะ เป็นความสุขที่ได้สะสมพระเครื่อง แต่สะสมสายเดียวไปเลย นะครับผมฟันธงไปเลยนะฮะ ถามว่าจะซื้อกับใครพระเครื่องนะครับผมก็ยังแนะนำเหมือนเดิมถ้านึกไม่ออกยังไม่เก่งพอซื้อกับเซียนพระที่ท่านชอบ นิสัยดีๆน่ารักเยอะแยะเลยฮะในวงการมีคนคนอยู่พระเครื่อง นะฮะขายพระเครื่องเซียนพระที่เก่งๆนะไม่ว่าจะอยู่บนห้างอยู่ชมรมต่างๆเล็กๆมีคนดีเยอะแยะเลยฮะที่เล่นพระดีๆนะฮะท่านก็ไปเสาะหาเอาผมก็แนะนำว่าไปซื้อกับเขาเลยแล้วให้เขารับประกัน ไหมฮะถ้านึกไม่ออกจริงๆนะก็โทรหาอาจารย์โดแล้วกันนะมาอุดหนุนอาจารย์โดมาก็ได้นะเผลอแป๊บเดียววกเข้าตัวผมแล้ว <laughs> ครับก็ดูของอาจารย์โดก็ไม่เสียหายใช่ไหมครับนะฮะก็ก็ใครก็ได้นะครับที่ท่านชอบซื้อกับเขานะครับนะฮะข้อดีตรงนี้ก็คืออะไรครับอ่ะผมเปรียบเทียบเลยนะอย่างคนที่เป็นเซียนพระหรือคนที่ทำอาชีพพระอาชีพเดียวไม่ทำอย่างอื่นเลย เขาจะมีจุดอ่อนของเขาครับจุดอ่อนเขาคืออะไรพอเขาทำอาชีพเดียวใช่ไหมครับ ถ้าเขาไม่ซื้อพระเข้า เขาก็ไม่มีของขาย พอเขาไม่มีของขายเขาก็ไม่มีกำไรไม่มีกำไรเขาก็ไม่มีทุนไม่มีเงินหมุนเพราะฉะนั้นชีวิตของเซียนพระมืออาชีพสายเดียวคือเล่นอย่างเดียวไม่ทำอาชีพอื่นเขาจะต้องซื้อพระเข้าให้ได้ทุกวันไม่อย่างนั้นเขาอยู่ไม่ได้ นะครับเขาจะต้องหาทางซื้อเช่นเดียวกันครับเขาจะต้องหาทางขายออกให้ได้ทุกวัน นะครับขายออกให้ได้ทุกวันแล้วถ้าบางช่วงมันขายไม่ได้เก็บเต็มตู้ทำยังไงครับ เขาแน่นอนครับเขาเลือกทางนี้ไม่ได้มีอะไรผิดเขาก็ต้องเหนื่อยกับตรงนี้แหละครับใช่ไหมฮะแต่พวกเราได้เปรียบนะถ้าเรามีอาชีพหลักอยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีอาชีพหลักนะฮะถ้าเราจะซื้อพระกับเซียนพระ ดีแล้วครับที่ซื้อกับเซียนพระแต่ถ้ามันแพงไปเราก็ไม่ซื้อก็ได้ เพราะเราไม่ได้อาชีพขายพระโดยตรงถูกไหมฮะไม่เดือดร้อนนะหรือถ้าเราจะขายเขานะฮะแล้วเขาเห็นบ่นกันมาเยอะเลยนะว่า ขายเขาแล้วโดนกดราคา ถ้าเขากดราคาเราอย่าไปกดเขานะครับมันเป็นอาชีพเขาแล้วมันเขาก็ต้องลงทุนแล้วก็ซื้อความเสี่ยงแต่ถ้าเราคิดว่าเขากดราคาเกินไปถูกเกินไปเราก็ไม่ขายนี่ง่ายนิดเดียวหลายคนบ่นมาว่าโดนกดราคาอย่างงู้นอย่างนี้ซื้อถูกขายแพงก็ง่ายนิดเดียวก็ไม่ต้องขายไงถ้าเขากดราคาเรามากมันเป็นสิทธิ์ของเราถูกไหมครับเขามีหน้าที่ซื้อถูกเป็นสิทธิ์ของเขาเราว่าเขาไม่ได้นะครับเป็นสิทธิ์ของเขาเพราะเขาจ่ายเงินให้เรานะถูกไหมฮะแล้วเราเขาไม่ต้องเราขายแล้วเขาก็ไม่รับประกันเราไม่ต้องรับประกันเขาอย่าไปว่าเขาเขาทำถูกแล้วแต่เราอะถ้าเขากดราคาเราเราก็ไม่ขายก็จบ ไม่ขายเดือดร้อนไม่ไม่เดือดร้อนเพราะว่าเรามีงานหลักประจำอยู่เรากินเงินเดือนพนักงานอยู่เรามีธุรกิจค้าขายของเราอยู่เล็กๆน้อยๆก็หรือจะใหญ่โตก็ตาม เราก็ไม่ขายก็แค่นั้นเองเพราะเราไม่เดือดร้อนเราไม่ได้ทำอาชีพนี้อาชีพเดียวถูกไหมครับนี่แหละครับสองประการนี้นะครับนะฮะหนึ่งเล่นสายสายเดียวไปเลยให้เก่งนะฮะเล่นช่ำชองไปเลยนะครับซื้อก็ซื้อกับเซียนพระไปเลยถ้านึกไม่ออกนะฮะจะได้อุดหนุนเขานะครับนะฮะแล้วก็สองก็คือนะฮะสรุปนะฮะสองก็คือคุณก็ทำสองอาชีพอาชีพหนึ่งก็คุณก็ทำอาชีพเดิมของคุณจะเป็นพนักงานเป็นลูกจ้างเขากินเงินเดือนหรือเป็นเจ้าของธุรกิจเล็กๆขายของด้วยก็แล้วแต่แต่คุณแบ่งเวลามาสะสมพระสะสมพระให้เป็นงานอดิเรกแต่ว่ากึ่งสะสมแบบมืออาชีพ นะคุณทำตามสูตรนี้แบบอาจารย์โด่ง คุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับเขาขายแพงเราก็ไม่ซื้อเพราะเราก็ไม่เดือดร้อน ไม่เหมือนเขาเขายังไงเขาก็ต้องซื้อเขาไม่ซื้อเขาตายแน่นะฮะเขาซื้อเราถูกเราก็ไม่ขายเพราะเราก็ไม่เดือดร้อนนะครับเขาค่อยเก็บสะสมพระหลักสวยแท้และดูง่ายนะครับ พระเหล่านั้นจะเป็นทรัพย์สินและมีมูลค่านะฮะตามนี้เลยนะครับขอท่านทำตามนี้ผมเชื่อว่าไม่มีใครมาบอกคุณทำแบบนี้ผมเชื่อมั่นว่าประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่ต้องเชื่อผมนะครับไปคิดดูว่ามีเหตุมีผลไหมนะครับ สวัสดีครับ